สวัสดีครับ วันนี้ธงชัยพอดแคสต์ขอนำเสนอเรื่อง อิสรภาพทางการเงินนะครับ อิสรภาพทางการเงินเป็นชื่อที่ เป็นคำพูดที่ใครๆก็ฝันถึงอยากได้ยินนะครับ อยากพบเจอ เริ่มต้นเราอยากจะรู้ว่าอิสรภาพทางการเงินมันคืออะไร อิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงอย่างน้อยเราก็ต้องไม่ทำงานใช่ไหมครับ หรือทำเฉพาะสิ่งที่เรารักเท่านั้น เนาะ ทำเป็นงานอดิเรกได้ แต่ถ้าเราจะต้องทำงานประจำทำงาน 7 โมงเช้าเลิก 5 โมงเย็นหรือว่าทำงานตลอด 24 ชั่วโมงอยู่ เราก็ยังไม่มีอิสรภาพใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่คนที่มีอิสรภาพทางการเงินแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมักจะเป็นคนที่เกษียณแล้ว คนแก่ๆ เพราะว่าเขาก็จะมีเงินบำนาญกิน เงินบำนาญนี่ก็คือเงินที่มันเป็น passive income อย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วคำว่าอิสรภาพทางการเงินเนี่ย มันก็คือการที่เรามีเงิน เข้ามาอย่างสม่ำเสมอโดยที่เราไม่ต้องออกแรงทำงานแล้ว ยกตัวอย่างเช่นเงินบำนาญ แต่เราไม่จำเป็นเนี่ยครับ ที่จะต้องรอไปจนถึงตอนที่เราแก่ ใช่ไหมครับ เราถึงจะมีอิสรภาพ ทางการเงินได้ เรามาทำความรู้ความเข้าใจครับ อิสรภาพทางการเงินเนี่ย คือการหาช่องทางความหลากหลายนะครับ ในการสร้างเงินบำนาญ ให้กับตัวเราให้มันมีเงินเข้าอย่างสม่ำเสมอ ให้มันเป็นลักษณะ passive income passive income รายได้ที่เข้ามาโดยที่เราไม่ต้องออกแรงทำงาน ไม่ต้องเป็น active income แล้วเนี่ยนะครับ เนาะ มันเงินบำนาญมันเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก่อนที่เราจะมีอิสรภาพทางการเงินได้ เราก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการเงินนะครับ รู้ว่าเงินมันทำงานอย่างไร และจะไงแล้ววิธีอะไรที่เราจะทำให้ เงินมันทำงาน ให้กับเรา นะครับ เพื่อให้มันสู่เป้าหมายของการมีอิสรภาพทางการเงิน และก่อนที่จะไปหลังจากที่เรามีความรู้ทางการเงินแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องมี mindset มีแนวความคิด ที่สู่ความมั่งคั่ง เราต้องรู้จักการโฟกัส การ สร้าง ความมั่งคั่งให้กับชีวิต เราต้องพัฒนา mindset เราก่อน ว่าเราจะต้องมีอิสรภาพทางการเงิน เราจะต้องวางรากฐานความสำเร็จทางการเงินให้กับตัวเรา ถ้าเราไม่มี mindset ที่ดี <coughs> ความสม่ำเสมอในการที่จะ ให้เงินมันทำงานกับเราเนี่ย มันจะทำไม่ได้ เราจะยุติมัน เราจะหยุดมัน เราจะเอาเงินออกมาใช้จ่าย สุรุ่ยสุร่ายจนทำให้แผนของเราล้มเหลวนะครับ เรื่องต่อไปครับ ในความพื้นฐานของการสร้างอิสรภาพทางการเงินก็คือเรื่องของงบประมาณ ในการใช้จ่ายสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันเราต้องรู้จัก กำหนดงบประมาณรายปีรายเดือนให้กับตัวเรา ว่าเราสามารถใช้อะไรกับมันได้บ้าง เราจะใช้จ่ายแต่ละอย่างแต่ละอย่างอยู่ในขอบเขตประมาณเท่าไหร่ เราต้องฝึกในการควบคุมตัวนี้ เพราะการที่เรามีอิสรภาพทางการเงิน รายได้มันจะไม่ได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอในอนาคต ถ้าเราไม่รู้จักการควบคุมค่าใช้จ่าย ต่อให้เราหารายได้เก่งแค่ไหน มันก็จะไม่มีวันที่จะเพียงพอ การตั้งงบประมาณ จึงเป็นพื้นฐานสำคัญ ในการสร้างอิสรภาพทางการเงินนะครับ <coughs> ต่อมานะครับ เรามาดูสเต็ปขั้นตอนในการที่เราจะไปสู่เป้าหมายของการสร้างอิสรภาพทางการเงิน นะ สิ่งแรกเลยนะครับ เราก็ต้องวางเป้าหมายก่อน เป้าหมายคือหัวใจสำคัญครับ Goal setting ครับ มันจะต้อง ถ้าเราอยากจะสำเร็จ เราจะต้องมีเป้าหมายครับ ว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง เราต้องชัดเจนวัดผลได้ นะครับ ในการ สู่เป้าหมายทางการเงินนั้น เราจะต้องมีทิศทางนะครับ แล้วจะต้อง motivate หรือว่าผลักดันตัวเอง ให้ดำเนินการไปตามเป้าหมายนี้ อย่างมั่นคง ยกตัวอย่างเช่น เราตั้งเป้าว่าเราจะออมเก็บเงินในประกันบำนาญ ซึ่งมันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด เป็นขั้นต้นนะครับ อย่ามองแต่เรื่องของการลงทุน บำนาญเนี่ยมันจะช่วยให้เรามีเงินรายงวดเข้ามาทุกๆปี อย่างสม่ำเสมอ นะครับ ทุกๆงวดเราจะมีเงินเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ ลองนึกถึงฝรั่งที่มาเที่ยวเมืองไทย คนแก่ๆเขาก็จะมีเขามาได้ยังไง เขาก็จะมีเงินบำนาญกิน นะครับ เงินบำนาญมันจะเข้าเขาทุกเดือนเขาก็กินใช้อย่างประหยัดเขาก็จะอยู่ได้ใช่ไหมครับ ถ้าเราสร้างไว้มากพอ มันก็จะพอเลี้ยงตัวเรา แต่เงินบำนาญก็ไม่ใช่คำตอบอย่างหนึ่ง แต่มันคือ goal setting แรกที่ผมแนะนำ นะครับ ต่อไปนะครับ investment diversification ความหมายก็คือว่าความหลากหลายทางการลงทุนครับ เมื่อกี้บำนาญน่ะคือการลงทุนแบบหนึ่ง ลงทุนในตัวประกันบำนาญ เราไม่ใช่ข้าราชการเนาะ ถ้าเป็นข้าราชการน่ะ หรือถ้าคุณเป็นข้าราชการคุณอาจจะมีเงินบำนาญ เราเป็นพนักงานบริษัทเราก็มีบำนาญจากประกันสังคม แต่ทั้งข้าราชการทั้งผู้น้อยกับ พวกกลุ่ม พนักงานโรงงานที่ใช้ประกันสังคมก็จะทราบดีว่าเงินบำนาญมันน้อย เราเองก็ต้องสร้างขึ้นมาด้วยส่วนหนึ่ง นะครับ2นะครับเราก็ต้องลงทุนที่หลากหลายครับ ลงทุนตามความเสี่ยงที่เรารับได้ ลงทุนตามเป้าหมายที่เรากำหนด เราต้องการเป้าหมายผลตอบแทนต่อปีเท่าไหร่ เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ครับ ซึ่งมันจะไปผนวกรวมกับข้อ 3 ครับ การที่เราจะมีความหลากหลายทางการลงทุนไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นกองทุนตราสารหนี้ นะครับ ลงทุนในทอง ลงทุนอะไรก็ แล้วแต่นะครับคริปโตบิตคอยน์ตามที่คุณคิดไป นะ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เราต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของนั้นๆให้เพียงพอด้วย นะอย่าเราจะให้เงินทำงานให้เราเราก็รู้จักวิธีที่จะควบคุมเงิน ให้มันคง สภาพและทำกำไรได้จริง ไม่ใช่ว่าจะต้องขาดทุนอยู่เสมอ เพราะฉะนั้น Financial Education จึงเป็นสิ่งที่สำคัญครับ ในระหว่างทางเราควรจะศึกษาเรียนรู้เรื่องการเงินให้เพียงพอ ต่อมาครับ การลงทุน คราวนี้เรามาขยายความเรื่องการลงทุนนะครับ ความหลากหลายในการลงทุนมันมีหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งมันจะไปสานสัมพันธ์กับเรื่องของ goal setting คือการกำหนดเป้าหมาย Market understanding คือการเข้าใจในตลาดหุ้น ตลาดหุ้นจะเป็นหนึ่งการลงทุนง่ายๆ แหล่งการลงทุนหลักของพวกเราทุกคนนะครับ ใครที่กำลังมองหา passive income ให้เงินต่อเงิน ที่มันสามารถที่จะถอนเงินออกมาได้ไว นะครับ การออมในธนาคาร การออมในพวกนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง เพราะว่าการออมมันก็สร้างดอกเบี้ย มันก็ออกดอกออกผลได้ แต่มันจะใช่ goal setting หรือว่าตอบโจทย์เป้าหมายของเราได้มากแค่ไหน เพราะปัจจุบันผลจากการออมมันก็น้อย แต่เราก็ควรมีเอาไว้ เพราะว่าการออมในธนาคารมันก็คือ มันจะต้องมีแผนฉุกเฉินของเราอยู่ด้วย นะครับ จากที่ สไลด์ที่แล้วที่เราบอกกันว่ามันเป็นเรื่องของ การหาความรู้เพิ่มเติม การลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องใช้ความรู้ความสามารถเราพอสมควร ถ้าเราไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยรู้เรื่องหรือไม่ค่อยมีเวลาในการดู การเลือกกองทุนรวม ก็เป็นการสิ่งที่น่าจะตอบโจทย์นะครับ อันดับ 2 ก็คือ Real Estate การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ <coughs> เป็นที่นิยมในประเทศไทยเป็นอย่างมากใช่ไหมครับ แต่อสังหาริมทรัพย์มันก็มีขึ้นๆลงๆเนาะมันเป็นเรื่องของการเก็งกำไรเหมือนกัน เราก็เอาซื้อมาปล่อยเช่าซื้อมาขายทำกำไร หลักการมันก็มีแค่นั้น แต่ขั้นตอนมันก็เยอะเงินมันก็เยอะ อาจจะต้องทำให้เรามีหนี้สิน เพราะเราอาจจะต้องไปกู้แบงก์อะไรต่างๆ ซึ่ง ถ้าเรายังมีหนี้อยู่ มันก็จะลำบากนะครับ ในระยะยาว รายได้เราจะต้องพอส่งหนี้แล้วก็ค่าใช้จ่ายด้วยนะฮะ แผนการ retirement ครับเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดของที่สุดแล้ว เพราะว่าวันที่เราเกษียณอย่างที่ผมบอกไปแล้ว คำว่าเกษียณ มันก็คือการ retire การที่เราไม่ต้องทำงานแล้วใช่ไหมครับ เราจะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่ดีครับ ถ้าเมื่อก่อนสมัยก่อนรุ่นเก่าๆคุณพ่อคุณแม่เราก็จะต้องสัก60ก็จะเกษียณ ปัจจุบันใครๆเราก็ฝัน50 40 30ก็อยากจะเกษียณกันแล้ว ใช่ไหมครับเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ แผนการ retirement แผนหลังเกษียณนะครับวันที่คุณหยุดไม่ทำงานแล้วคุณมีแผนอะไรกับชีวิตบ้าง อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณมีแผนหมายถึงว่ามีรายได้เข้ามาจากทางไหนบ้าง มันเพียงพอแล้วหรือยัง ต่อเดือนมันจะทำให้เท่าไหร่แล้วมันจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆไหมถ้าคุณยิ่งเกษียณตอนอายุน้อยคุณก็ต้องหวังพึ่ง แผนเกษียณตัวนี้มากมันจะต้องเกิดจากการที่คุณมี passive income หลายๆช่องทางนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจะถึงวันที่ ยังไม่สุดท้ายนะครับก่อนจะถึงวันที่เราจะเกษียณเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุด เราก็ต้องบริหารจัดการค่าใช้จ่าย กับหนี้สินของเราให้ดีเสียก่อน มีหนี้สินให้น้อยที่สุดหรือไม่มีเลยดีที่สุด ค่าใช้จ่ายของเราจะต้องอยู่ในเกณฑ์ที่เราควบคุมได้อะไรที่ไม่จำเป็น เราต้องรู้จักพอ เราจะต้อง ไม่มีความอยากได้อยากมี มากเกินไป ไม่ใช่ว่ามีอิสรภาพทางการเงินแล้วคุณจะเป็นมหาเศรษฐีที่ไปใช้ชีวิตอยู่ดูไบอยู่อะไรอย่างนั้นได้ถ้าคุณ มีเงินระดับนั้นมันก็โอเคใช่ไหมครับคุณจะต้องเข้าโรงแรมแต่5ดาวอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะลดลงมาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ทางการเงินของแต่ละท่านเราคำว่าอิสรภาพทางการเงินไม่จำเป็นจะต้อง ใช้ชีวิต หรูหราแพงหรือไม่จำเป็นจะต้องใช้ชีวิตตระหนี่ถี่เหนียวประหยัด หรือว่าอด มื้อกินมื้อไม่ใช่นะครับ การที่มีอิสรภาพทางการเงินชีวิตต้องไม่มีหนี้สินครับมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำ นั่นคือสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นนะครับ debt repayment ก็คือเราจะต้องเคลียร์หนี้สินให้หมดนะครับ แล้วก็ tracking ค่าใช้จ่ายให้ดีงบประมาณครับเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราถูกนำมาพูดถึง เราจะต้อง ทำให้มันเห็นแล้วก็ ยึดถือมันอย่างตรงไปตรงมาอยู่ตลอดเวลานะครับ ต่อมาครับ การสร้างท่อเงินนะฮะ อันนี้สำคัญเลยครับ passive income มันก็มาจากการความหลากหลายทางการลงทุนนั่นแหละครับ dividend จากการลงทุนที่หลากหลาย อันนี้สำคัญมากๆนะครับ การสร้างทรัพย์สินทางปัญญา ทรัพย์สินทางปัญญาไอ้พวกหนังสือ พวกคลิป YouTube อะไรพวกนี้ที่มันจะมีเหมือนจะมี ลิขสิทธิ์ มีการขายลิขสิทธิ์ได้ หรือว่ามี passive income เข้า มีการจ่ายค่าโฆษณาเราเข้าตลอดไป อย่างเงี้ยเป็นต้น รายได้จากค่าเช่าพวกนี้ รายได้จากเงินบำนาญก็เป็นอีก passive income แบบหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วผมมีอีกตัวหนึ่งเสนอนะครับ เป็นตลอดชีพที่มีเงินปันผล เอาไว้โอกาสคลิปหน้าจะนำเสนอ เราจะสามารถสร้าง passive income แบบง่ายๆ ขึ้นมาได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ สรุปนะครับ เราจะต้อง commitment ครับ ต้องยึดมั่นในแผนของการสร้างอิสรภาพทางการเงินของเรานะครับ จัดการลำดับแผนขั้นตอนต่างๆ เราจะทำเริ่มโครงการไหนเมื่อไหร่ และเราก็จะต้องลงรายละเอียดมันลงไปนะครับ วันนี้จะเป็นการพูดคร่าวๆ แต่ทุกๆครั้งที่เราตั้ง goal setting แล้วเราทำได้ตามแผนอย่างสม่ำเสมอ แผนของเรายังดำเนินไปได้สวย บางครั้งการเฉลิมฉลองเล็กๆน้อยๆ ให้รางวัลกับตัวเอง ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราผ่อนคลายลงจากความตึงเครียดที่เราจะต้องยึดตรงกับแผนอยู่เสมอนะครับ อันนี้เป็นอิสรภาพทางการเงินที่สรุปรวมลงมา โอกาสหน้าคลิปหน้าจะนำเสนอรายละเอียดที่เจาะลึกลงไปให้มากกว่านี้ วันนี้ขอบคุณนะครับ